เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับกับผมนาย Shorty Bluejova นะครับ คราวนี้มาอยู่กันที่เกม Dragon Nest ของจีนบ้างครับ ชื่อภาคDragon Nest Awake Mobile นะครับ จริงๆมันก็เปิด Closed Beta เอยอะไรเอยกันมาหลายรอบแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าตอนนี้มันเปิดจริงๆ จังๆ สักทีนะครับ ก็เลยอ่ะมาเล่นเลยก็แล้วกันนะครับ อันหนึ่งผมไม่มีความรู้เรื่องภาษาจีนนะครับ อย่าเข้าใจผิด อันนี้ไม่ใช่เกมญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นจะเล่นไปแบบสดๆ เนื่องจากเป็นแนว MMO นะฮะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยท่านผู้ชมต้องมี ID ของ WeChat หรือ QQ ก่อนนะครับ ก็ลองใช้ WeChat ดูกันแล้วกัน โอเคนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าจอของ WeChat นะครับ ไปโหลดมาด้วยนะ ก็เดี๋ยวใครมี ID อยู่แล้วก็ล็อกอินได้เลย ใครไม่มีก็เดี๋ยวเราไปสมัครกันนะครับ สำหรับการสมัครก็ง่ายๆครับ ก็มันมีชื่อมาให้เราอยู่แล้วนะฮะ ก็รูปเลิกอันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับ เลือกประเทศไทยด้วยนะครับThailand นะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็password ก็แล้วแต่เราอ่ะ ก็ลองตั้งดู ถ้ามันไม่ยอมก็ลองใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอสมัครแป๊บนึงนะครับ หลังจากนั้นมันจะส่ง รหัสมาให้เราในโทรศัพท์ของเรานะครับ ก็ใส่ verification code ที่มันให้มาเป็นตัวเลข 4 หลักนะครับ แต่มันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ในอนาคตนะ ผมก็ใส่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเคนะครับต้องการล็อกอินเลยไหมนะครับ หรือว่าจะไปสมัครต่อเอาจะสมัครทำไมอ่ะ ก็ล็อกอินเลยดิ โอเค กด no ก็แล้วกันนะครับ ไม่ต้องการนะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ WeChat นะครับ ก็คือ WeChat นี่ใครที่เล่น มือถือจากจีนอะไรเงี้ย สมัยก่อนจะมีฝังมาให้กับเครื่องเลย มันก็คล้ายๆ Line นั่นแหละครับ ก็ลองเล่นกันดูก็แล้วกันเอาเดี๋ยวปิด WeChat ก่อนแล้วกันนะครับ กลับไปที่เกมก่อนนะครับ กดใหม่ครับ ชิง รอมันประมวลผลสักครู่นะครับ โอเค อ่ะ มันก็จะมีเน่งหน้าต่างนะครับของDragon Nest ขึ้นมากดโอเคครับ ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้น ก็จะเป็นการ Verify นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ กว่าจะเข้าได้แม่เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ใช้คำว่าไงอ่ะ ถ้าเกิดว่าจะเล่นย้ายเครื่องเนี่ย ก็ต้องมี WeChat ในเครื่องนั้นก่อน แล้วให้ใช้ ID Password ที่เราสร้างนะครับเข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเล่นเลยแล้วกัน เดี๋ยวนะ หน้าจอมันตกขอแก้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูดิ แป๊บเดียว 120 กว่าเซิร์ฟเวอร์นะฮะ พอดีผมแอบไปเล่นมาแล้วนิดนึง <laughs> เลเวล2อ่ะ เล่นเซิร์ฟ 122 กันแล้วกันนะครับ จัดไป มาถึงก็เลือกตัวละครมี 5 อาชีพ 5 ตัวนะครับ ตกแต่งไม่ได้นะครับ ก็มีนักดาบ นักธนูนะครับ แล้วก็มี อะไรเนี่ย นักเวทนะครับเดี๋ยวผมเลือกตัวนี้ไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็มีพระนะครับ แล้วก็มีน่าจะปืนใหญ่นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบของบุคคลเลย จะเล่นตัวไหนก็เล่นนะครับ เพราะแต่ละคนก็จะมีความสามารถมีอะไรที่แตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวผมเล่น นักเวทก็แล้วกันนะครับ จัดไปครับ เสียงเกมหายไปไหนไม่รู้ไม่ค่อยได้ยินเลยนะฮะ Shorty Bluejova เอาตั้งไม่ได้ Shorty TH แล้วกันแหม เราดูนักเวทมันแอนตูซะ <laughs> นะครับ ก็โชว์เซ็กซี่นิดนึงนะฮะ ก็จะมีเนื้อเรื่องนะครับ ลองดูก็ได้นะครับ ผมจะขอข้ามเพราะว่าบางทีอาจจะติดลิขสิทธิ์หรือว่าติดนู่นนั่นนี่นะครับ ก็ข้ามๆไปกันแล้วกันนะครับมาดูวิธีการบังคับ ก็แนวเกมแอคชั่นนะครับ ก็คือเลื่อน cursor นะครับ สังเกตนะครับว่าจะเป็นแนวแอคชั่นแบบ 3D เลยนะครับ กดยิงก็กดค้างไว้ได้นะครับ แค่นี้เอง skill มาแล้วนะฮะ ลองดูดิ อลังการไหม โอเคครับผมนี่คือนักเวทนะครับ ถ้าอยากลองใช้ skill ของอาชีพไหนนั่นแหละครับ ก็ลองเลือกอาชีพนั้นตอนแรกดูนะครับโอเคครับลุยกันต่อครับ แอบไปปรับคีย์บอร์ดมานะครับ เกมนี้ก็เล่นในพวกโปรแกรมNox BlueStacks อะไรอย่างนี้เล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมลองลากดูดีกว่า เดี๋ยวผมถ้าไฟมันเป็นหมู่ใช่ปะ มา จัดไปมาเลยจ้ะ ย่อตุ้ง <laughs> สาใจเฮ้ยมีตัวไม่ตายด้วย เอ้ยมียิงไฟด้วยครับหมุนมุมกล้องได้นะครับ คือเกมนี้มันปรับมุมกล้องได้เห็นป่ะ ด้านซ้ายบนจะมีนะครับ 3D 2D 2.5D อันนี้คือแนะนำอยู่ที่สเปคก็แล้วกันนะครับ สเปคแรงก็เป็น 3D ไปนะครับ หรือถ้าอยากประหยัดแบตก็เลือก 2.5D ก็ได้ 2.5D คือมันจะหมุนมุมกล้องไม่ได้นะครับ เท่านั้นเอง โอเค เจอกับบอสนะครับ ลองดู skill นักเวทก่อนนะครับ เฮ้ย กลิ้งหลบก่อนฟึบ มีการวางระเบิดอะไรแบบนี้นะครับ ท่าไฟ อ๋อ นี่ท่าโปรยน้ำแข็งไปข้างหน้านะครับ ท่าไฟท่านี้ ท่าที่3เฮ้ย หนีก่อน ท่าที่2อะไรเนี่ย เหมือน Soul Strike ยังไงก็ไม่รู้ โอเค อันนี้ปล่อยบอล คล้ายๆคล้ายๆกับท่าที่5แต่ท่าที่5นี่เหมือนกับวางมั่วๆไว้นะครับ โอเค ใช้ได้เลยนะครับ ฟึบ ใครที่ชอบแนวแอคชั่นจัดไปครับ อุ้ย โดนอะไรวะว้าย กิ้งกะโลโท อ้าว มีคนมาช่วยแล้วครับ จัดไป โอ้ มีเสาฮิวด้วย อย่างนี้ พี่สู้ได้โดยไม่ต้องกลัวแล้วสินะ skill ไปไม่ยั้งครับผม เฮ้ย กลิ้งก่อน นักเวทไม่มีกลิ้งนะครับ teleport ลูกเดียว เฮ้ย หนีไม่ทันครับ เฮ้ย ใจเย็น ไปโปรยน้ำแข็งไป Soul Strike ปล่อยลูกบอล Energy Electric Volt โอ้โหเรียบร้อยครับผม มีปงมีปีกด้วยนะ <laughs> อ้าวเราก็ลืมตาตื่นขึ้น ปรากฏว่าไอ้ที่เราบวกบูบูเมื่อกี้แล้วหลับฝันไปครับแหมฝันเป็นนักเวทผู้ยิ่งใหญ่แต่จริงๆยังเป็นโนวิดไม่ใช่เป็น mage อยู่นะครับ คนนี้คุณนะเหมือนจะเป็นมัสคอตของDragon Nest ใช่ไหมคือส่วนตัวผมไม่เคยเล่น Dragon Nest ในเวอร์ชัน PC นะครับ แล้วก็เกมมือถือ Dragon Nest นี่ก็มีหลายเกม รู้สึกจะมี 3 เกมแล้วนะครับ ก็เกมนี้จะใหม่สุด ก็อยากให้มันแปลอังกฤษเร็วๆนะครับ เนื่องจากเกมนี้เป็นแนว MMO นะ ก็กดบริเวณนี้เพื่อที่จะไปเดิน quest ได้เลยนะครับตัวละครก็จะเดินไปหา NPC ที่เกี่ยวข้อง เป็นแนว MMO นะครับ แล้วก็แต่ว่ารู้สึกยังไม่มี Open World นะ หรือยังเล่นไปไม่ถึงไม่รู้ ผมเล่นแค่แป๊บเดียวเองนะครับ ตอนช่วง test นะฮะ ก็เล่นไปยังไม่ทันรู้เรื่องเลยครับ ปิดเซิร์ฟซะแล้วนะครับ สำหรับใครที่กังวลว่ากลัวจะอ่านไม่ออก คืออันนี้เป็นเทคนิคเลย ผมใช้เทคนิคนี้กับทุกเกมนะผมอ่านเกาหลีอ่านจีนไม่ออกนะฮะ แต่ผมอาศัย เล่นและจดจำว่าเอ๊ะกดตรงนั้นคืออะไรกดตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็จะทำให้ภาษาเนี่ยไม่ใช่ เรื่องใหญ่ต่อไปในการเล่นเกม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าอยากจะรู้เรื่องจริงๆ ท่านก็ต้องไปเรียนภาษามานะครับ อาจจะถ้าบ่นว่าเอ้ยอ่านไม่ออก ถ้าท่านบ่นว่าอ่านไม่ออก ท่านก็จะอ่านไม่ออกครับ ท่านต้องไปฝึกฝนและไปเรียนรู้แล้วสักวันท่านก็จะอ่านออกเองนะครับดูอย่างญี่ปุ่นก็ได้ ภาษาญี่ปุ่นผมอ่าน ไม่เคยเรียนมาก่อนนะครับ แต่ผมก็อ่านส่วนใหญ่ผมก็อ่านได้นะยกเว้นคันจิ ที่ไม่ค่อยคุ้นเคยก็จะไม่รู้เรื่องนะฮะ
这里
เดี๋ยวว่าจะหาโอกาสไปเรียนเนี่ย
小姐身上了。
หาเรียนให้มันเป็นกินจะลักษณะเลยอะไรเงี้ยโอเค เจอตัวลักพาตัวแล้วนะครับ ไม่เกี่ยวกับ Dragon Nest เลยบ่นซะอย่างนั้นนะ โอเคมาอีอ้วน แล้วไงอ๋อมันมีเกาะเว้ย
BOSS 视角小头
ถ้ามีเกาะคือมันจะไอ้นี่ได้
超级盔甲条损
ใช้คำว่าอะไรอ่ะ มันก็ยังมันไม่ชะงักไงเวลาโดนเราโจมตีนะครับโอ้โห ไอ้อ้วนกิ้ว step ได้เหมือนกันเนี่ยกิ้งหลบฟุ๊บ อันนี้เราเรียนรู้มาตั้งแต่แรกแล้วครับ อ้าวมัน stun แล้วเว้ย stun แล้วจัดหนักจัดหนัก แข็งด้วยต่างหาก
BOSS 的超级盔甲条
อ่ะหลอดมันเต็มเหมือนเดิมแล้วหนีสิรออะไรโอ้โหหนีเข้าในดงแม่โอ้ยเงินกระจุยเลยไอ้อ้วนพกตังค์เยอะเหรอแหม เรียบร้อยครับผมก็เนี่ยบรรยากาศเกมแต่ไม่รู้เสียงจะเบาไปไหนไม่รู้ปรับได้ไหมนะนี่ผมเปิดเสียงสุดแล้วนะเนี่ยได้แค่นี้เอง เสียงผมก็ดังๆโอเคนะครับด่านแรกจัดไปนะครับเดี๋ยวลองดู option เกมนี้หน่อยนะน่าจะกดที่รูปตัวละครนะ ใช่เลยนะครับ option ก็รูปฟันเฟืองนี่น่าจะเสียงนะ ก็ดังขึ้นมานิดนึงอันนี้น่าจะกราฟิกเดี๋ยวลองดูนะฮะ อันไหนมันอันนี้อันรู้แค่อันนี้อันนี้ปานกลาง แล้วก็อันซ้ายนี่น่าจะกราฟิกดีที่สุดใช่เลยโอ้โหภาพเนียนกริบครับ ภาพสวยมากเลยใครที่ กราฟิกต่ำก็ด้านขวานะครับเนี่ยด้านขวามันก็จะไม่มีเงาไม่มีอะไรเห็นปะ โอ้โหเพิ่งรู้เลยเนี่ยว่ากราฟิกสูงขนาดนี้นะครับที่เหลือไม่รู้แล้วครับ ไปลุยต่อครับ Shorty TH ครับผม ไปลุย quest ต่อโอ้ภาพสวยมากเลยอ่ะ ตรงนี้ปรับตั้งแต่แรกแล้ว แต่เสียงก็ยังคงเบาอยู่ <laughs> เลเวล
知道龙姐姐失踪了，他就四处打听龙四姐姐的消息。
ครับผมได้แต้ม skill มานะครับกดที่รูปสายฟ้าเนาะ
或许你们一起找，
ก็จะมี skill ให้เรียนนะครับแต่ก่อนเรียนเนี่ยสามารถดูลักษณะของ
会的找到姐姐。
skill ได้ก่อนเรียนนะครับ พอเสร็จแล้วอยากจะติดตั้งเข้าไปใน skill ก็กดปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะครับตามเกมเลยเกมมันสอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอก
布呢，自己的喜好
อ่านไม่ออกก็
搭配出不同的组合哟。
อาศัยจดจำสิ่งที่เกมมันสอนเพราะส่วนใหญ่เวลาระบบอะไรเปิดใหม่เกมสมัยนี้มันจะสอนอยู่แล้วนะครับ
奇怪。
เพราะฉะนั้นก็อ่านไม่ออกก็จดจำไว้นะครับ ไป เพลินๆครับผม อันนี้จะเล่นกี่นาทีนี่เดี๋ยวคลิปแรก 20 นาทีพอไหมครึ่งชั่วโมงก็แล้วกันนะครับ gameplay จัดไปยาวๆ เผื่อใครที่มาดูแล้ว จะได้รู้ไงว่าเฮ้ยน่าเล่นไหมหรือจะลองอังกฤษไหมหรือว่าเอ้ยไม่สนุกไม่โดนใจอะไรอย่างนี้นะครับ ผมมีหน้าที่เป็นหนูทดลองให้อันนี้อย่างที่บอกนะครับ ก็คือปรับ 2.5D 3D ได้นี่แล้วแต่ หรือจะปรับได้ตรงนี้ตลอดเวลา นะครับ อันนี้อะไรเนี่ยบอทปะเนี่ย โอ้มีอัดคลิปด้วยเหรอ จริงปะเนี่ยมีอัดคลิปด้วยเหรอ ไม่มั่นใจนะครับ ว่าใช่อัดคลิปหรือเปล่านะฮะแต่ว่าพอกดอัดคลิปแล้วปุ๊บแล้วแหลกเลยครับ มาเร็วไอหมา นี่ยิงธรรมดามันก็ตายแหละมีตายแหละแล้วสกิลอะไรไม่ต้องแล้ว ให้ผมเปลี่ยนเป็นมุมกล้อง 3.3D พัดดีกว่า เพราะมุมมันจะไกลกว่า ท่านี้เพิ่งใช้ครับเพิ่งอัพมาครับผมลองหน่อย ลองวิชาหน่อย เอ้ยแล้วเปลี่ยนมุมกล้องยังไงวะ คือไม่ใช่เปลี่ยนมุมกล้องเปลี่ยนเป้าหมายอะคือบางทีศัตรูมันอยู่ใกล้เราเนี่ยสาธิตดู บางทีศัตรูมันอยู่ใกล้เรามากอะแต่ว่าเราไปล็อกตัวนู้นไงมันจะไม่หันไปยิงตัวที่อยู่ใกล้ไงเข้าใจปะ อาจจะต้องหันหน้านะครับ หันหน้าไปหาศัตรูนะครับ มันจะได้ล็อกให้อัตโนมัติ ไม่รู้มี option ที่ปรับให้เล็งตัวใกล้ๆอัตโนมัติหรือเปล่านะ ไม่รู้อะไรเลย อ่านไม่ออก <laughs> โอเคลุย มาจ้ะ เฮ้ย โหไม่ต้องกิ้งก็ได้เดินหลบเอาก็ได้แหมดูมันสไลด์สิ อ้าวไม่โดนเว้ยระยะไม่ถึง ยิงฟรีไปยิงฟรีไป อะไรอะไรตาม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  ช็อตไป หน้าหงายไปครับ ตอนนี้มันมึนละตอนนี้มันมึนละใส่ skill ไปเต็มเต็มจัดไปเป็นท่า combo กันครับท่า2กับท่า3ครับ ชุบ teleport ทำไม teleport ใกล้อย่างนั้นวะ ตายได้แล้ว เรียบร้อยครับผม
罗斯特
<laughs> แล้วเราก็ช่วยชาวเมืองไว้ได้ครับชาวเมืองมาตามหาใครวะ
是我的全部，如果他有什么不测，
ไม่รู้เหมือนกันครับ
我也…… 啊，
โอเค
冒险家，拜托你了。
พอเห็นบรรยากาศไหมเนี่ยแหละครับก็แนว MMO ลงดันลุยเป็นแนวแอคชั่นนะครับก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะเล่นพร้อมกัน 4-5 คนได้นะฮะต้องเล่นไปสักพัก นี่อะไรวะเนี่ย <laughs> เหมือนมีทีวีด้วยนะฮะ
利的姐夫，嗯，还算有点。
เฮ้เลเวล3แล้วได้ skill มาใหม่แล้วนะฮะก็ลองดูก็แล้วกันว่าจะอัพไหม
那些魔物对我来说是小菜一碟，对你来说可能有些难度，
นี่กิ้งอ๋ ออันนี้คือเลเวล 11นะถึงจะอัพได้นะครับ
小心点，别丢了我的脸。
เดี๋ยวลองเก็บไว้ก่อนกันละกันอ้าวเดี๋ยว มีเปลี่ยนอาชีพด้วยเว้ยเลเวล10ไม่รู้ใช่เลเวลหรือเปล่านะฮะ15เปลี่ยนอาชีพครับอันนี้ผมต้องเลือกตัวขวาครับเซ็กใส่ชุดเซ็กซี่กว่าเท่านั้นเองครับไม่ได้คิดอย่างอื่นเลย และเลเวล45นี่เดี๋ยวน่าจะมีเปลี่ยนอาชีพขั้น2ด้วยนะครับ แหม นะมีเรื่องการเปลี่ยนอาชีพด้วยนะครับ
啊，真是一团乱。
จัดไป เฮ้ยทำไมมีคนอื่นใส่ชุดไม่เหมือนเราอะ
我还挺喜欢那小姑娘呢，别让她受伤了。
สงสัยมีเรื่องของ costume ด้วยนะครับ จัดไปจ้าเข้าสู่ dungeon กลางหอคอยครับ ด่านที่3แล้วไป เอ๊ะมันมีค่าพลังด้วยนะโอ้ใครอะ ใครไม่รู้ครับผม skill จัดไป สวยมากเลยพวกนี้ เฮ้ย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 คุ้มครองตัวประกันด้วยเฮ้ย เหมือนกันนี่ว่าผมซูมใกล้หน่อยดีกว่าวะบางทีเราเจอศัตรูที่แบบว่าสวยๆหรืออะไรแบบ ภาพมันดีๆอ่ะเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบว่าเห็นมันชัดมากขึ้นนะครับ ตายซะอีอ้วนอันนี้อีอ้วนเป็นบอสดันหนึ่งนี่นะ มีทางแยกด้วยครับ ไม่รู้มีอะไรบ้างนะไม่เป็นไร เอ้ยไอ้อ้วนดักข้างหลังมันจะยิงหนูน้อยหมวกแดงของเราไม่เป็นไร นี่ skill กัน สนุกสนานนี่แน่ ตายซะ ไปไปไป มี bot ป่ะวะเนี่ยนี่ bot ป่ะเนี่ยไม่น่าใช่ bot นะ คือถ้ามี bot นี่จะเล่นง่ายกว่าเดิมมากเลยนะครับบอสมาแล้วครับไอ้จิ้งเหลน ไอ้จิ้งเหลนหัวฉลาม เอ้ยมันทำอะไรวะ เห็นมันกิ้งนี่หลบก่อนเลยโจมตีไม่ได้ด้วยครับไม่เป็นไรขึ้นมาแล้วก็จัดให้เต็มๆ โอ้ยยิงว่าวครับผม ทำไร อะไรจ๊ะ เจอพี่สเต็ปเดินยิงเดินยิง 1 2 3 combo อ้าวเวรกรรม skill ที่3มันมีระยะของมันไง มันจะอยู่ใกล้ๆไม่ได้นะครับต้องใช้ท่าที่2ก่อนท่าที่2ผลักออกไป เรียบร้อย ทำ combo ได้เลย1 2 3 1แช่แข็ง2ปล่อยไฟแล้วก็ดันไปข้างนอกแล้วก็ ให้ดันกระเด็นไปนิดนึงแล้วใช้ท่า3ปุ๊บไฟฟ้าช็อตต่อนะครับ แต่ไม่รู้นะว่าถ้าเกิดแข่งแล้วใช้ไฟฟ้าแล้วจะเข้าแรงขึ้นเปล่าเหมือนแรงนาล็อกเหมือนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า โอเคเรียบร้อยครับพี่เลเวล3แล้วเว้ย ทำเป็นเล่นไป ฉากสวยดีนะชอบอ่ะ
丽丽，
มันทำแนวแบบว่า
你回来了。我刚才还在想，
คล้ายๆกับเวอร์ชัน PC ใช่ไหม
谢谢你，太好了。
一定可。
我带你去墓穴神殿，
แลดูรายละเอียดเยอะดี
那里好像有牛头人守卫着。
เฮ้ยมีสัตว์ขี่ด้วยเว้ย
我必须要鼓起勇气，就算死在那里，
อ่ะอ๋ออันนี้ก็คือ
我也要把罗斯救出来。
สะสมดาวครบตามที่กำหนดก็รับรางวัลได้นะครับโอเค คือเป็น MMO ก็จริงแต่ว่าไม่ถ้าไม่มี Open World ก็อาจจะทำให้เสน่ห์มันน้อยลงนะ มีตี shelter shelf bookshelf shelter นั่นมันที่หลบ <laughs> ที่หลบภัย เอ้ยอะไรเนี่ยงูพิษ เฮ้ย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  อ๋อยิงมันไม่ได้เว้ยมันเป็นแค่กับดักประจำด่าน มาเลย มากันเยอะๆแบบนี้ต้องไฟ ตามด้วยไฟฟ้าช็อต เริ่มยิงไม่เข้าแล้วล่ะมีเรื่องการอัปเกรดอุปกรณ์เมื่อไหร่เนี่ย เริ่มต้องยิงเยอะแล้วเฮ้ยเฮ้ยหีบ ก็มี bookshelf อ้าวติดอะไรวะ ติดล่องแม่ ศัตรูมาเลยเจ้าโครงกระดูกหัวหมา เรียบร้อย มาเยอะๆมาเยอะๆพี่ไม่ชอบพวกอ่อนแอ มาเยอะๆให้สะใจกันไปข้างนึงเฮ้ยมีนักเวทด้วย ตามหลักวิชายุทธแล้วต้องจัดการนักเวทก่อน 1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกนี่ครับคอมโบครับผม เฮ้ยบอสเว้ยเอ้ยใครล้มอยู่อะไรวะเกมนี้ อ๋อไอ้นี่คือด่านแรกที่โดนจับไปนี่ ฉันมาช่วยแล้ว และไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้น่าจะโดนบอสตบมาเลยไอ้หน้าวัว เฮ้ยทำอะไรอ่ะเอ้ย1 2 3คอมโบปลาฉลามขึ้นบกเอ้ยชุบนี่ ไฟช็อตไป นี่แน่ อะไรอะไร คือพวกระยะประชิดอาจจะต้องกิ้งหลบบ่อยนะคือนักเวทมันเดินยิงแบบเอ้ยมึนแล้วมึนแล้วจัดไป1 2 3คอมโบเดิมปลาฉลามขึ้นบกครับผม แข็งไปเรียบร้อยครับไอ้หน้าวัว เป็นไงครับ perfect ครับผมไม่โดนสักแอะ <laughs> สุดยอดจริงๆครับ เลเวล4แล้ว ก็เล่นแป๊บเดียวแหละครับ ไปกันต่อ หนูน้อยหมวกแดง กลับเข้ามาที่เมืองตั้งแต่เมื่อไหร่เอามันมานานแล้วนี่หว่าต้องพี่สาวของเขาที่เมื่อกี้เราเพิ่งไปช่วยมานะครับ โอเค
回来了才怪，
เลเวล5ครับผม up skill อะไรได้เพิ่มไหม
两个大活人你都能跟丢，
อันนี้นี่มันสอนเรื่องอะไรเนี่ย
一个获取方式。
一定要时刻保持冷静。
อันนี้มันบอกให้กดอะไรวะเอากดแล้วก็ไม่เห็นได้เลย
你在四处仔细找找看吧，我也会留意着消息。
อ๋อน่าจะเป็นอัดคลิปแหละอย่างที่ผมสันนิษฐานไว้นะครับเดี๋ยวลองดู
选择困难，通过技能的，
skill ใหม่หน่อย
你根据需要的材料去打就好。
skill ใหม่ยังไม่มีนะต้องเลเวล6นะครับเลเวล6จะ up skill เพิ่มได้ skill เก่าๆก็ผมยังไม่อยากใช้แต้มไป up เยอะ
战士短手吗？
เผื่อเรามี skill ที่เราชอบและอยากจะได้ใช้จริงๆอ่ะเราจะได้เอาแต้มไปลงไง
宝宝，你最喜欢什么样的这种？你应该没有位置。
ระบบใหม่เปิดแล้วครับข้างๆ skill ครับ
你现在是一点了吗？
เป็นเรื่องของการใส่อุปกรณ์ครับผม
我属于是还没有一点，
ด่านเมื่อกี้เราเพิ่งบ่นใช่ไหมว่า
我们的二点，你还可以看出来，那么宝宝才可以帮你去给咱们上对不对？
เรายิงศัตรูเริ่มไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับ ก็เริ่มมีเรื่องของอุปกรณ์เข้ามาแล้วครับ
哦，牧师和剑神吧，我觉得牧师基本上属于辅助型的这种职业，没什么烧钱的。
จัดไป โอเคด่านบอสครับผม เมื่อไหร่เราจะมีอุปกรณ์เท่ๆแบบนี้บ้างอ้าวนี่บอสเหรอ
那么主要是我觉得辅助类的职业要求这个咱们的意识是非常强，特别是下本，你会发现输出没有血的时候，没有意识的奶永远都不会给他加血，
จัดไป เฮ้ยผมว่าผมได้ยินใครพูดอะไรอยู่ในเกมวะ
永远在打BOSS 的时候不会给他撂 buff，真的是这样。那么如果说有一些牧师，你会发现他的这个
คือเหมือนกับว่ามันพูดกันในเกมได้ใช่ป่ะ
战力并不高，但人家意识非常好，在这个打本的过程中配合的特别默契。那真的是什么你想要什么来什么那种感觉，你们懂吗？
อันเนี้ยผมได้ยินเสียงคนจีนคุยกันเต็มเลยวะปิดยังไงวะรำคาญ คนจีนคุยกันเต็มเลยเอาเฮ้ยตีไม่โดนอีกอ๋อมันมาให้ตีอันนู้น
真的要啥来啥那种感觉最溜。但是你有些的话，他们只是想抽取真的100K 抽取他抽他身上。
<laughs> แล้วเราก็ไปตีพวกซะเละเทะเลย <laughs> ปิดไงวะ นี่ป่ะ รำคาญมากเลยอ่ะอ๋อมันเป็นการสื่อสารเว้ย ไอ้ที่ผมเป็นสันนิษฐานว่าเป็น เนี่ยเดี๋ยวลองดูนะ
这样他们才能更大觉醒。
จริงด้วยเว้ยพอเราเปิดปุ๊บเราจะได้ยิน เราจะได้ยินคนคุยกันเลยเว้ย <laughs> โอเคเข้าใจแล้วไม่ใช่อ่านคลิปนะครับ เข้าใจผิดไปนะฮะก็อย่างเงี้ยแหละอ่านไม่ออก เอาเฮ้ยมันสู้กับเราแล้วเหรอจัดไปดิ อ๋อนี่มันเป้าหมายของเราคือนี่ครับ เข้ามาใกล้ๆนี่เดี๋ยวพี่โชว์คอมโบ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก เล็งใครวะ มันเหมือนเป็นยาแก้คำสาปกอบลินครับ ลงมานั่งหมุนมุมกล้องอีก ไอ้กอบลิน เดี๋ยวตีให้หมดก่อนอ้าวกลายเป็นกอบลินแล้วครับ คือเราต้องเนี่ยแหละตีแล้วเพื่อให้กลับกลายเป็นมนุษย์ครับแหมด่านนี้นี่มีลูกเล่นเยอะจริงๆครับ เมื่อกี้ผมเป็นกอบลินผมก็บวกรัวๆเลยเพราะว่าสมาธิผมไปใจจดใจจ่ออยู่กับเสียงไอ้คนจีนทั้งหลายแหละนะฮะ มา โอ้นักเวท1 2 3ไปคอมโบ ชุบชุบชุบ เกือบไปครับ ไอ้กอบลินตัวอื่นมันไม่สนใจเราเลยเว้ย ก็ไม่เป็นไร นี่แน่ล้มยังล้มยังไป1 2 3เรียบร้อยครับหน้าหงายครับ เย้ช่วยหนี ยังจะโดนตามล้างตามผลาญอีกโอ้โหโดนอีก ตายห่าสิอย่างเงี้ย ทะลุหลังไอ้คนนี้มันคือผู้ที่ถูกเลือกหรือไงวันนี้โดนลักพาตัวไปตลอดเลย โอ้
求求你
ฉันช่วยเธอไว้ไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องไปตามผู้หญิงที่ถูกเลือก หรือเขาเป็นเจ้าหญิงวะ ทำไม monster มันลักพาตัวตั้งแต่ด่านหนึ่งยันด่านบอสเลยนะฮะ เป็นอะไรที่แบบว่า เนื้อเรื่องน่าติดตามครับถึงอ่านไม่ออกก็ดูภาพประกอบได้ครับมีให้ดูเรื่อยๆนะครับใครที่ขี้เกียจดูก็สามารถ skip ได้นะครับ
徒弟，
โอเค
去拜访冒险家公会的巴卡德吧，
รู้สึกจะมีระบบสัตว์ด้วยนะคือไอ้ระบบใหม่ๆที่มันจะเปิดอ่ะมันจะบอกตรงนี้เว้ยว่าเลเวลเท่าไหร่แล้วมันจะเปิดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราได้
他好像得到了一些关于罗斯的情报。
skill ใหม่ละ แต่ว่าเรียนได้ยังอ่ะลองดูสิโอเคเรียนได้แล้วครับไปเลย skill ที่4มาแล้วครับ เดี๋ยวลองใช้ดูดิใช้ในเมืองได้ไหม ไม่ได้ครับผมงั้นก็ต้องไปลอง ใน dungeon นะครับ โอเค
你好，哦，虽然具体。
คุณ นะฮะเดี๋ยว มีอุปกรณ์มาใหม่ว่าแล้วเชียว และนี่อะไรเนี่ย เอาเป็นฉายาเว้ยมีฉายาด้วย ใส่ฉายานะครับเพิ่มความสามารถต่างๆนะครับ ก็อยู่ตรงเนี่ยแหละอยู่ตรง ที่อัปเกรดนะครับเลเวลที่ไม่ใช่ที่อัปเกรดที่ใส่อุปกรณ์นะครับ โอเคลุยอีกสักด่านหนึ่งนะครับเราจะได้ลอง skill ด้วยนะฮะ โอเคนี่มาด่าน2แล้วเดี๋ยวกลับไปด่านแรกก่อนครับหีบนี่รับหีบกันด้วยนะครับ ได้เงินแคน50ครับ ก็ยังไม่รู้นะเอาไว้จับจ่ายใช้สอยอะไรนะครับ โอเคเรามาลองดูท่าที่4ครับเผื่อจะไป combo กับอะไรได้บ้าง ท่าที่4อันนี้ไม่น่าจะ combo กับใครได้นะ น่าจะเป็นคำสั่งแบบว่าโจมตีกระแทกนะครับ กับดักเยอะจังวะโอ้ย เก่งเหรอ เก่งเหรอ อ้อไงใช้ กลิ่นปากนะครับ <laughs> ตะโกนไม่ใช่กลิ่นปากตะโกนอย่างรวดเร็วและโด่งดังนะฮะ ตะโกนอย่างดังรวดเร็วและโด่งดังมาจากไหนวะ นี่แหละครับ multitasking ฮะเวลาทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันมักจะเบลอพูดอะไรไม่รู้เรื่องด้วยนะครับ โอเค ถึงบอสยัง ยังครับกับดักเยอะต้องเริ่มใช้ skill จัดการ monster ลูกน้องแล้วนะครับตอนนี้ เฮ้ย โอ้เกิดอะไรขึ้นวะ โอเคเหลือใครอีก เดี๋ยว เกือบไปครับ โอ้โดนอีกแล้วโดนอะไรวะ อ๋อโดนในกอบลินตัวนั้นนะยิง นี่ครับจัดไป จัดไปครับ1 2 3เรียบร้อย โอเค อ๋อต้องให้ทำลายแกนนี้ <laughs> โอ้โหก็ว่ามันให้ทำอะไรนี่เนี่ยช็อตซะไม่ใช่ช็อตตะโกน1 2 3โอเคพังเรียบร้อยครับ แต่กลไกยังทำงานอยู่นะฮะ ก็ถือว่าผ่านด่านครับ ก็โอเคครับก็สำหรับ เกมนี้นะฮะ Dragon Nest นะครับก็สนุกดีนะครับแนว MMO นะครับอยากให้แปลเป็นภาษาอังกฤษเร็วๆนะครับก็ถ้าเกิดผู้พัฒนาหรือค่ายเกมคนไทยนะฮะเห็นแล้วรู้สึกหน่วยก้านดีสนใจนะฮะก็ติดต่อพวกเราได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับบ่งบอกกันนิดนึงครับว่าจะเอาเข้ามานะครับ ก็น่าสนใจน่าเล่นต่อนะครับตอนนี้ผมเลเวล7แล้วนะครับก็มีระบบเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วเนาะนี่ไง ใช่ป่ะใช่สัตว์เลี้ยงป่ะ
将上
ทำไมสัตว์เลี้ยงหน้าตามันแปลกๆวะ
就可以使用喂养技能了。
เป็นหน้าตาเสี้ยวพระจันทร์นะครับ
喂养
ก็สามารถให้อาหารได้ด้วยนะครับนี่เป็นไง ก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ โอเคมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
干得好，自。
เดี๋ยวเลเวล9ครับจะมีปีกครับก็เดี๋ยวดูกระแสหน่อยแล้วกันนะฮะถ้าเพื่อนๆอยากให้เล่นต่อบอกเลยนะครับก็จะทำแนวเป็นอย่างนี้แหละ gameplay พร้อมกับรีวิวไปด้วยเล่นไปบ่นไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ Dragon Nest Awake เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ